รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Are you looking for happiness? Do you dream of success? Do you dream of becoming wealthy? Do you yearn for peace? Why do only a few people achieve lasting happiness and success? What do they have that others don't? What makes them special? Let's discover this top secret of the universe.
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Genius Academy นะครับรายการที่ส่งเสริมให้คนไทยและก็เด็กเยาวชนไทยนั้น ให้ความสำคัญกับเรื่องของอัจฉริยภาพ เพราะอัจฉริยภาพนั้นสามารถที่จะปลุกหรือว่าสร้างขึ้นมาได้ ถ้าเราใส่ใจ
ช่วง Genius Idol สนับสนุนโดยปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ตรงกับนโยบายที่ผมคิดไว้นะครับแล้วก็ต้องขอชื่นชื่นชม ต้นแบบเรื่องนี้ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากเห็นโรงเรียนเอกชน ซึ่งมีความคล่องตัวในการจัดการโครงการต่างๆ ที่เป็นอัจฉริยะในการส่งเสริมให้นักเรียน ผมอยากเห็นการต่อยอด จากคุณภาพในห้องเรียนเนี่ย มาเป็นการจัดทำโครงการ เพื่อสร้างศูนย์วิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนเพิ่มมากขึ้น เช่น โครงการ Genius เรื่องดนตรี โครงการ Genius เรื่องศิลปะ โครงการ Genius เรื่องจิตรกรรม โครงการ Genius เรื่องต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่าโรงเรียนเอกชนสามารถดำเนินการโครงการนี้ได้ทันที และกระทรวงศึกษาธิการจะสนับสนุน โรงเรียนเอกชนเนี่ยเป็นโครงการเหล่านี้ ต่อไปครับ
มั่นใจในหลักสูตร มั่นใจในทีมวิทยากร ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ เป็นอย่างดีก็คงจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้ไปกับพวกเราได้เป็นอย่างดี
นับว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ดีมากนะครับ น่าส่งเสริม น่าสนับสนุน เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จะเป็นเยาวชนที่สำคัญอยู่แล้วนะครับในอนาคตถ้าเขาเขาได้ฝึกพัฒนาการเรียนรู้อยู่แสวงหาความเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แล้วยิ่งเป็นเด็ก genius อยู่แล้วทำให้ให้ ช่วยเหลือสังคมได้มากยิ่งขึ้น
ที่สำคัญก็คือเห็นรู้สึกว่าลูกหลานตัวเองเนี่ยกำลังก้าวไปข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ผมว่าเป็นความหวังไม่ใช่เพียงแค่ของโรงเรียน ไม่ใช่เป็นของผู้ปกครองแต่ผมว่าเป็นความหวังของชาติ
ช่วง Genius Challenge สนับสนุนโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
นี่คือกิจกรรม พี อาร์ ดี World of Wisdom ของโรงเรียนเป็นศึกษา ผมอยากให้ทุกคนช่วยคิดว่ากิจกรรมของโรงเรียนเนี่ยพวกเราจะจัดกิจกรรมอะไรพวกเขาดี
โอ้โหต้องคอนเซ็ปต์ของดิฉันมากเลยนะคะดิฉันจะทำงานนะคะให้หรูเลิศมากเลยค่ะปูพรมแดงแต่หน้าโรงเรียนท้ายโรงเรียนนะคะทำ stage สูงๆแล้วก็ติดไฟให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ
ในเมื่อพวกคุณอยากทำงี้ ผมจะให้พวกคุณมีโอกาสได้เสนอมาว่าพวกคุณอยากจะทำอะไรกัน
ฉันจะไปจัดหาสปอนเซอร์มาสนับสนุนโครงการนี้ค่ะ
ส่วนผมจะทำงานบัญชีและรายรับรายจ่ายครับ
รับหน้าที่เป็นคนหาข้อบกพร่องและแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ
ส่วนผมจะเป็นคนวางแผนการในโครงการนี้ครับ
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อ
กีฬาทุกประเภทต้องมีการ
และวันนี้ที่เรามาอยู่กันนะครับก็คือโรงเรียนเป็นหนึ่งในโรงเรียนแม่แบบของโครงการดีๆโครงการนี้ด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยนะคะคราวนี้เนี่ยค่ะอยากจะเชิญผู้ชมนะคะไปดูวิธีการเรียนการสอน
ช่วง Genius Class สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
การเข้าร่วมโครงการของ Genius Academy นะคะเราได้อะไรจากตรงนี้บ้างคะ
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะเราก็จะได้รู้ว่าศักยภาพเรามีมากแค่ไหนและความเป็นตัวตนของเราคืออะไรเมื่อเรารู้จุดแข็งของเราแล้วเราก็จะนำไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอย่างหนูก็จะมีการเปลี่ยนความคิดใหม่ตอนแรกหนูกะว่าหนูจะเข้าคณะที่เป็นเกี่ยวกับพวกทนายความเกี่ยวกับพวกกฎหมายตอนนี้หนูก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเริ่มแบบเอ๊ะมามองมุมใหม่ว่าเออมันก็ใช่นะอะไรเงี้ยหนูก็เริ่มจะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็คณะที่คาดว่าจะเข้าต่อไปน่าจะเป็นเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์
กีฬาทุกประเภทต้องมีการวางแผน
ช่วง Genius Club สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
แต่หลายคนนะครับสงสัยนะครับว่าเข้ามาแล้วจะใช้วิธีการใดจะใช้กระบวนการใดอยากถามโค้ชตรงนี้ครับว่าใช้กระบวนการใดครับ
ผมเรียนคุณแทนคุณแล้วก็ท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ ขั้นต้นเลยนะครับ เราจะถูกแบ่งออกมาหนึ่งก็คือการเตรียมพื้นฐาน ก็คือการเปิดลึกลงถึง instinct หรือสัญชาตญาณแต่ละคนจะมีอยู่เช่น ปลาเนี่ยว่ายน้ำได้ดีที่สุด ลิงจะขึ้นต้นไม้ได้ดีที่สุด อย่างที่สองครับเราจะมีเรื่อง psychoanalysis เข้าไปวิเคราะห์เจาะลึกเลย ว่าแต่ละคนเนี่ยมีอัจฉริยภาพทางด้านไหน และจะวัดออกมาเป็นกราฟเป็น เค พี ไอ ให้เห็นว่าอัจฉริยะระดับต้นระดับกลางหรือระดับสูง มันจะเช็คออกมาได้เลย หลังจากนั้นจะมีกระบวนการอีก สิบ ขั้นตอนในการพัฒนาตั้งแต่ขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูง ทั้งมิติของจิตซึ่งเราเน้นมากเลยก็คือเรื่องคุณธรรม จิตสำนึก จิตใต้สำนึก จิตไร้สำนึก และก็จิตวิญญาณ ขั้นที่สองก็คือเรื่องคน เรื่องของการคิดสร้างสรรค์ การสื่อสารที่ดี การลงมือทำทันที แล้วก็การติดตามผล อย่างที่สามเรื่องของการประสิทธิภาพเรียกว่าการทำงานร่วมกัน ตั้งแต่เรื่องการวางยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการ แล้วก็การปฏิบัติการการติดตามประเมินผล สุดท้ายสำคัญมากครับ คุณแทนคุณทราบไหมครับเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่สำคัญมากก็คือเด็กหลายคนมีอัจฉริยะแต่ไม่ประสบความสำเร็จใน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 สถานภาพทางด้านการเงิน เช่นเดียวกับวงการการศึกษา ซึ่งครูเราก็มีหนี้สินมหาศาลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงอยากให้ความรู้เรื่องการเงิน ตั้งแต่รายรับรายจ่ายทรัพย์สินหนี้สิน กระบวนทัศน์ใหม่ ที่ทำยังไงคนรวยถึงรวยขึ้นทำไงคนจนถึงจนลง เพราะฉะนั้นมิติเหล่านี้เนี่ยก็จะลงลึกให้เป็นรายบุคคลครับผม
และนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่พวกเราตั้งใจอยากจะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยทุกๆคนนะครับมีความรู้มีความรักและมีความสามัคคีด้วยการทำความดี ด้วยการมีคุณธรรมจริยธรรม ด้วยการพัฒนาอัจฉริยภาพ ซึ่งมีอยู่ในจิตใจของเด็กทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดเรื่องคณิตศาสตร์เรื่องวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่เรื่องของศิลปะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเฝ้าสังเกตสนใจให้ความสำคัญและจดจำรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับและก็ส่งเสริมความเป็นอัจฉริยภาพของเขาตามสมควรนะครับผมเชื่อว่าประเทศไทยจะมีอัจฉริยภาพมากขึ้นไม่แพ้กับประเทศใดในโลกนี้เลยก็ว่าได้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมแทนคุณจิตติสาลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
These people have found happiness from the true meaning of wealth. Join Focus Foundations to create peace in the world so everyone can share eternal happiness and success.